สนามไอโมบายนะครับเจ้าบ้านนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในชุดเข้มนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
การนี้ไม่แน่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นรองสักเท่าไหร่
กับ ครับต้องบุกทางเอกนัทแบ็คขวานะครับเปิดขึ้นมาลูกนี้
โอ้โห
กะ <laughs> เหมือนกับกึ่งยิงกึ่งผ่าเลยครับเอกนัท
เอกนัทก็
กระชากมาจ่ายตามช่องมาพลิกออกซ้ายแล้วลองยิงดูเลยครับ นี่เป็นโอกาสยิงเข้ากรอบครั้งแรกเลยครับของบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าทางสรานนท์คว้าสบาย
เบาเกินครับลูกยิงลูกนี้ของเดียโก้หลุยส์ซานโต ดูครับเนี่ยแต่งล็อกเข้าซ้ายโอ้โหแต่เบาเกินไปครับ
สุดแล้วต้องจบให้ได้ด้วยครับมาดูครับจะทำได้ไหมเปิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลยเปล่าโอ้โห จริงๆครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่นะครับต้องชมเลยจังหวะที่ชาร์จของทางซาเซโคโยนะครับทางเสาสอง
เจตนาเอาให้เพื่อนนะครับเอาให้ชัวร์ เซ็งครับหมดสิทธิ์เลยครับสรานนท์เจอลูกนี้เข้าไป ยอดเยี่ยมครับการประสานงานและก็บอลยาวของบุรีรัมย์นะครับวางได้แม่นมากๆดูครับการขึ้นทางกราบขวาก่อนแล้วก็เปิดลึกมาที่เสาสอง เนี่ยครับเดี๋ยวก็หลุย อ๋อเป็นหมายเลขแปดนะครับสุชาว โอ้โหหม่งตั้งคือหม่งตั้งยัดกลับไปให้เพื่อนเลยครับ ที่เสาไกลแล้วก็ไม่เหลือครับสำหรับทางด้านโคเอลโย เอาละครับนำเร็วแล้วครับวันนี้ทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สั้นกันมาสวยมากนะครับมาแล้วตอนนี้แล้วดีดต่อมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้อิโบเนโฟถึงก่อนยังมีตัวเติมขึ้นมาดีดขึ้นมาให้มาลูกนี้ยกข้ามและเปิดมาเสาสองวันเล่เลยครับสองประตูต่อศูนย์เลยครับวันนี้
โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับก็เป็นสุภโชคสารชาติครับดาวรุ่งของบุรีรัมย์นะครับซัดประตูที่สองให้กับทีมครับเดี๋ยวมาดูว่าสุภโชคหรือจะเป็นรัตนากรครับแต่ว่าดูแล้วดูจังหวะแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ เขี่ยให้ยกหลบอีกทีนึงแล้วเปิดลึกเสาสองนี่โอ้โหตัวประกบประกบลำบากมาก
เป็นสุภโชคสารชาตินะครับที่พลยิงนะครับให้กับทางบุรีรัมย์
ครับก็สองศูนย์แล้วครับในช่วงเวลาห่างกันไม่กี่นาทีเองครับลูกแรกและลูกที่สองนี่ โอ้แนวรับของนครราชสีมาบทจะทำนบแตกก็ทีเดียวสองลูกรวดเลยครับโอ้โห แล้วตอนนี้จากนี้ไปถ้าพวกเขาประกบ
มาครับที่โกสุกิโกสุกิว่าไงครับเล็งแล้วลองชิปแต่ว่า
โอ้โห
มาชิปไปเข้ามือผู้รักษาประตูเฉย
ยิงนิ่มเกินไปครับจังหวะนี้ครับนักเตะเกาหลีใต้โกซุกิ โอ้โหเนี่ยคือพื้นที่เยอะเวลาเยอะ ก็เลยแบบนุ่มๆครับเลยทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะนี้ ยิงนิ่มเกินแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ากลางประตูด้วยครับหมดสิทธิ์ลุ้นเลย
บุกขึ้นมาคราวนี้จะจบได้ไหมมีตัวเติมแล้วตัดจะยิงเลยครับตอน รีบไปหน่อยครับ ชาคริตถือเป็นความพยายามที่ดีนะครับของชาคริตละวันบะโคน
ครับก็มีโอกาสก็ต้องลองทุกจังหวะครับเพราะว่าเกมรุกวันนี้ของนครราชสีมามีค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ครับนฤพลเล่นกับทางด้านชาคริตพลิกได้ลองใส่เลยบทไปหน่อย เป็นรองบุรีรัมย์อย่างเห็นได้ชัดเลย
เดี๋ยวลูกนี้ไม่ล้ำด้วยครับต้องให้เลยลูกนี้และหลุดขึ้นมามาที่สุชาวสุชาวกระชากเอา
โอ้ย
โธ ไม่รู้จะยิงเรื่องอะไรนะครับโอ้โห ว่ากับตันกบ ลูกนี้
จับบอลไกลตัวไปเยอะครับน่าเสียดายครับ จังหวะผ่านข้ามมาเนี่ยน่าจริงๆเจตนาน่าจะให้ทางด้านโคเอลโยเข้าชาร์จครับแต่ว่าน้ำหนักเผื่อไปหน่อย
อื ม
มาถึงกัปตันกบก็จับบอลแรงไปอีกน่าเสียดายครับ
ปัญหาคือตัวเล็กไปหน่อย อ่าครับให้สวยมากครับดิโก้ดูซันโตหลุดขึ้นมาแล้วเปิดมาหน้าประตูตัวชาร์จมีไหมไม่มียังมีตัวเติมครับแล้วสุชาวสุชาวยิงอีกครั้งหนึ่งติดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยเลยครับประตูที่สองของทางซาซาโคโยนะครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับเกมผ่านพ้นไปสามสิบแปดนาทีเศษๆครับ
ครับก็มีพื้นที่ทางริมเส้นเยอะมากครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เลยทำให้พวกเขาสามารถที่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่นครราชสีมาได้แบบ เลือกได้เลยละครับทะลักมาก็เปิดซ้ำกลับไปอีกหลุดมาก็เปิดกลับไปอีก โอ้โห เราบอลสุดท้ายเนี่ยไปกระชอกเข้าทางปืนของโคเอลโยพอดีไม่เหลือสิครับแบบนี้ จอจอน่าจะแปดหลานเนี่ยดูนะครับเปิดซ้ายไปขวาก่อนเลยขวาเปิดกลับมาซ้ายอีกทีนึงอีก แล้วสุชาเป็นคนยิงจาก ข้างนอกนะครับไปติดแนวรับครับโอ้โห เดี๋ยวดูนะครับว่าติดใครก่อนที่บอลเนี่ยจะไปเข้าทางปืนของชาชาโคเอลโยเนี่ยไปติดอิโบเดโฟกับทาง น่าจะเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ นี่ครับติดกันสองคนครับโอ้โห ไม่เหลือเลยครับ สามศูนย์ โอ้โหก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยซ้ำไป
โอ้โหดูแล้วนี่น่าจะ เอกนัทเอกนัทให้มาก็ โดนตัดเอาไว้ได้นะครับหลุนยิงอีก
อือหือ
แต่ว่าบอลมันเหินข้ามคานครับลูกยิงของอันโตนิโอปีนา
คิดหนักแล้วครับมิลอสโจซิก นี่เพิ่งจะได้โอกาสส่องนะครับก็ไม่ใกล้เคียงนะครับต้องใช้การยิงไกลจากข้างนอกเลยครับทางนครราชสีมา
ในวันนี้นะครับ หรือจะเป็นอาครับโคโยไม่เล่นไหลมายิงเลยครับแต่ว่าก็ ตรงกลางประตูเลยครับเดโกลุยซันโต
อืมแล้วก็เหมือนจะบดไปหน่อยด้วยพยายามเล่นลูกสูตรหลอกกำแพงของนครราชสีมาดูนะครับว่าหลอกกำแพง โอ้ก็ยิงไปตามช่องที่เพื่อนยืนฝังอยู่ครับแต่บดไปครับไม่เต็ม
ไอเบอร์แบร์สเตเดียมนะครับตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็นำนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่นะครับ สามประตูต่อศูนย์
ครับสองประตูจากทางด้านชาชาโคเอลโยแล้วครับแล้วอีกหนึ่งประตูจากการยิงของสุภโชคเอี่ยมวิพัฒน์ครับ
กับ ชนะพลสิกขมุน นะครับลูก เตะมุมสั้น ตอนนี้ยิงเลยครับทุบมาทิ้งมาได้ก่อน อ่าเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
ล้ำหน้าครับ
ครับ
นี่ครับผู้
อาจจะจังหวะที่เบิ้ลเข้ามาแล้วนะครับ
ผู้ตัดสินตี ชูลักษณะแบบนี้แล้วมีไลน์แมนให้สัญญาณนี่คือล้ำหน้าทางฝั่งไกลนะครับจากตรง ไลน์แมนดูอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้
ก็ไม่นะครับไม่
แต่เราไม่ได้มองถ้าเกิดว่ามองไปตั้งแต่จังหวะที่จุดจุดเตะจังหวะแรกเขาวิ่งเข้ามาก่อนเนี่ยลูกนี้น่าจะล้ำนะครับแต่ว่าพอพอมาอีกครั้งจังหวะนี้อาจจะไม่ล้ำนะครับ วัฒนากรใหม่คามิกนะครับจะเป็นคนเปิดเปิดโค้งเข้ามาลูกนี้โอ้ยเกือบครับ ผู้รักษาประตูออกไปพลาดแล้วนะครับแล้วบอลนั้นมาโดนเหมือนก็ไปโดนไหล่โคโยนะครับก่อนที่จะบิดออกข้างเสา
เกือบครับเกือบเกือบเป็น สี่ศูนย์ เกือบแฮตทริกครับโคเอลโย ดูอีกครั้งหนึ่งจังหวะมันไวมากนะครับเนี่ยโอ้ยเต็มหัวเลยโอ้โหยังดีที่ว่าอิกโบเนโฟนะกอดอยู่ครับไม่งั้น
เมื่อ
ไม่งั้นผ่านมือสลานนท์มาแล้วเรียบร้อยครับแบบนี้ โอ้นี่ครับเดียโก้ยิ้มให้เพื่อนเลยเกือบเป็นแฮตทริกไปแล้วครับ
ต้องคืนให้เสาประตูเอ้าแล้วลูกนี้เป็นไงครับ
อุ้ย
เตะทิ้งเลยโอ้โห แม่เฉลิมพงษ์
ก็ถึงตรงนี้ต้องเรียนว่าไม่ต่างไปจากครึ่งแรกสักเท่าไหร่นะครับบุรีรัมย์ก็ยังเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าอยู่ดี เอาโอ้โหเนี่ยคืนแล้วไม่รู้กันครับโอ้โหแนวรับกับผู้รักษาประตู เนี่ยประตูออกมาซ้ายไปคืนเข้ากลางประตูนี้ไม่ได้นะครับผิดขึ้นไปด้วยหรือเปล่า
รัตนากร จะเปิดลูกเตะมุม เปิดขึ้นมาลูกเรียบร้อย นี่นะครับโซเวียตอเซนนะครับที่ขึ้นมาสะบัดนะครับแต่ยังดีที่ที่สะบัดเบาเกินไปนะครับไปเข้าซองผู้รักษาประตูพอดี
โอ้โหแต่เชื่อกินเชื่อขนมกินได้จริงครับลูกเรื่องลูกหม่ง
ลูกเตะมุมแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับหนุนยาวขึ้นมาคราวนี้แตะได้แล้วยิงได้ไหมยิงโอ้โห
โอ้โห เอกนัทโอ้โหเติมไปได้ยังไง
ครับ
มาจากไหนครับเนี่ยนี่แบ็คนะครับ เติมไปเพื่อเอาบอลลงจังหวะแรกดีแล้วจิ้มนิดเดียวนั่นเอง โอ้โหธงไม่ขึ้นด้วยนะครับเนี่ยถ้าจิ้มเข้าประตูเป็นลูกตีไข่แตกเลยครับของทางด้านนครราชสีมา โอ้โหโอกาสที่ดีที่สุดของทีมเยือนครับวันนี้ครับ
เปิดขึ้นมาพลิกดึงเข้าขวาแล้วไหลมาแตะลองซัดเลยครับบอลปิ้นออกมา
โอ้โห
ยังคว้าเอาไว้ได้นะครับสรนนท์ไม่งั้นนี่โอ้โหเสร็จเลยครับ
อ่าจังหวะซัดแถวสองเลยโกซุนกิดูนะครับนี่เดียโก้ได้ก่อน โหแล้วออกบอลดีจริงเนี่ยครับอย่างที่ได้เรียนไม่เข้าหนักไม่ตัดเสร็จครับ อ๋อคนยิงขออภัยนะครับเป็นนฤบดินทร์นะครับตัวสำรองที่เพิ่งจะลงไปเมื่อสักครู่นี้
จะจบได้ไหมตรงนี้ยิงก็ สุชาวในตอนนี้ลงไปเป็นกองหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> มาครับเลยแตะแล้วโอ้ยเหลืองมีสิทธิ์แดงเลยครับมีสิทธิ์แดงครับ
โอ้โห แดงได้เลยครับ
นี่นะครับ
ถูกต้องครับโอ้โห ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ โดนแตะวิ่งอ้อมแล้วก็เจตนายันเลยนะครับ ก็แน่นอนครับอาจจะทำให้ทางดิโอโก้นั้นโมโห แต่จริงดิโอโก้ไม่น่าลุกขึ้นมาเอาคืนเพราะผู้ตัดสินก็แจกแดงโอ้โหแต่ลูกนี้น่าเกลียดครับน่าเกลียด
คือหักได้เลยครับดู
โอ้ยเข่าเลยครับเนี่ยโอ้โห
นี่ครับ
ถือว่าน้ำใจนักกีฬา ใช้ไม่ได้นะครับ
นี่ นี่ถ้าจะเข้าไปถึงพิจารณานี่มีสิทธิ์โดนแบนไม่ต่ำกว่าสามนัดเลยนะครับเฉลิมพงศ์
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าสามนัดนะครับโอ้โห
เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหไม่น่าเล่นลักษณะแบบนี้ครับ อืม
ไม่ได้นะครับคือไม่ใช่ฟุตบอลไม่ใช่ฟุตบอล
ก็
กึ่งสมัครเล่นเหมือนเมื่อก่อน
<laughs> เอาครับก็
เอาครับอธิบดีอธิบดี ลูกนี้จะไปได้ไหม อธิบดีพลิกเข้าในลูกนี้ล็อกสวยมากแล้ว พลัดโอ้โห
โอ้ โห
แม่ดูครับกึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าประตูแต่ว่าจังหวะที่ชาร์จของเบลโคสกี้ลูกนี้ไปชาร์จยังไงเนี่ย
โอ้ดูอีกครั้งครับแต่เหมือนกับว่าธงจะขึ้นนะครับลูกนี้ยิงเข้าก็ไม่ได้นะครับ
ดูครับ โอ้โห
นั่นนะครับธงขึ้น
ขึ้นครับ นรินทร์ดีต่อมาที่เดโกลูซันโต เดโก ลูกนี้ขยับหลอกแล้ว หลอกเข้าในอ้าวจุดโทษเลยครับโอ้โห
อ้าว
โอ้โหไปหลงเหลี่ยมนะครับ กฤษดาเหมวิพัฒน์
ใช่ครับลูกนี้ต้องเรียนว่าหลงเหลี่ยมจริงๆครับโอ้โหดูครับ หลอกจะไป ขวาแล้วตัดเข้าซ้ายนี่ครับโอ้โห แต่เล่นลูกนี้ต้องบอกว่านี่เล่นลูกซ้อมเลยนะครับแกนิ่งมากๆแล้ว
เอาละครับถ้ายิงเข้า จะเป็นประตูที่สามของเขานะครับ ในฤดูกาลนี้กับบุรีรัมย์ นิโคลุซานโตเหนือมากครับลูกนี้โอ้โห เนี่ยนะครับคุโคโยเนี่ยนะเนี่ย โชโยเลยนะ
เหนือจริงๆลูกช้อนครับลูกช้อนของทางด้านเดียโก้หรือซานโตโอ้โหประตูนะทิ้งไปทางสรานนท์อนุอินทิ้งไปทางซ้ายมือตัวเองเสร็จเลยครับเนี่ยครับ พอท้ายๆเกมพอเกมมันขาดเนี่ยเดียโก้โชว์แล้วครับ จุดโทษก็เป็นการโชว์ทักษะของตัวเอง แล้วลูกยิงลูกจุดโทษก็โชว์อีก เนี่ยคือลูกนี้เล่นไปเนี่ยไม่ได้ก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะเพราะสกอร์มันขาด
วันนี้ที่ไอเบอร์ไมสเตเดียมนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็เอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับสองประตูจากทางด้านชาชาโคเอลโยนะครับนอกจากนั้นยังยัดเยียดความประชัยเป็นนัดแรกให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ด้วยครับ
ครับเนี่ยครับวันนี้ผู้เล่น Man of the Match ก็คือชักสันเนเรโนโคโยครับหรือชาชาโคโยนะครับวันนี้ยิงไปสองหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบเบตริดแปดแปดรวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แล้วพบกันนะคะ